ต่อมาวิมลเจวรัม พ่อครูคะ พอถึงอรหันต์แล้วพ่อครูบอกว่าจะมาเกิดก็ได้ ไม่มาเกิดก็ได้ ตอนไม่มาเกิดแล้วอรหันต์องค์นั้นจะอยู่ที่ไหนคะ
<laughs> ที่ลึก
เอาเถอะน่า คุณปฏิบัติให้เป็นอรหันต์แล้วกัน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเกิดหรือไปอยู่ที่ไหน ผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วตายเนี่ย ถ้าตายลงด้วย
อนุปาทิเสอุปาเสสนิพพาน
นะ สุญญตะ นิพพานอนิมิตตนิพพาน อนิมิตตนิพพานอปนิหิตนิพพาน ตายด้วย สามเนี่ย สามบัญญัติเนี่ย 1 0 2ไม่ต้องตั้งนิมิต 3ไม่ต้องตั้งใจ เนี่ยไม่ต้องตั้งภพภูมิแล้วก็ไม่ต้องตั้งใจที่จะเกิดอีก มันก็ศูนย์ครบละ ศูนย์ สุญญตานิพพานศูนย์ ไม่ตั้งนิมิตไม่ตั้งจิตใจ มันก็เลิกตั้งทุกอย่างทั้งรูปทั้งนามมันก็สูญเป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารไป นั่นคืออรหันต์ตายกายแตกตากายสัพเพทาปรมรณาก็เป็นดินน้ำไฟลมไปหมดหลังจากตายแล้วเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย ไม่มี จิตวิญญาณของอรหันต์ผู้นั้นอีก นี่คือตายปรินิพพานอรหันต์เมื่อจบอรหันต์จริงๆเลยเนี่ยก็คือผู้สามารถทำตายเป็นปรินิพพานได้ ผ่านวิมุตติ ใน
มี
มูลสูตรข้อที่8เป็นผ่านวิมุตติ
มูลสูตร ข้อที่9
วิมุตติข้อที่8 ของมูลสูตร
ครับ
แล้วมาเป็นอมตะ เป็นคนอมตะได้วิมุตติแล้วนี่เป็นอมตะเป็นคนที่ มีวิมุตติแล้วหลุดพ้นแล้วจากการติดยึดในโลกทั้งหมดอัตตาทั้งหมด ละลายอัตตาได้ก็เริ่มเป็นอรหันต์ตั้งแต่ จบวิมุตติ
ให้เขาดูหน่อย
เพราะฉะนั้นจบวิมุตติแล้วได้แล้วคุณยังไม่ยอมตายคุณก็เป็นอมตะบุคคล จะเกิดอีกก็ได้จะตายอีกก็ได้ แล้วคุณวิมลนี่ถามว่า แล้วอรหันต์ตายไปอยู่ที่ไหน ก็อยู่กับจิตตัวเองนั่นแหละ จิตตัวเองมีวิบาก นะมีวิบาก รายละเอียดของวิบากกรรมวิบากเนี่ย มันเป็นอจินไตยอธิบายยาก เช่น จะพยายามอธิบายฟังบ้าง เราเกิดมามีรูปมีร่างมีตัวมีตนเนี่ยกรรมวิบากของคน คุณยังไม่นึกไปอ่านไม่ได้ว่าเราเกิดมากี่ชาติชาตินั้นชาตินี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอะไรมาก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะถ้าคนไม่มีภูมิที่รู้แต่ตายเป็นนี่คุณก็ยังระลึกไม่ได้ตายไปคุณก็ระลึกไม่ได้จิตวิญญาณคุณ ถึงแม้คุณจะระลึกได้ ตายลง คุณก็ระลึกได้แต่อดีต หรือไม่ก็ฟุ้งซ่านอยู่ในตัวเองอนาคต ซึ่งมันยังไม่มีจริงหรอกคุณก็ฟุ้งซ่านได้เพราะจิตของคุณยังขบคิดอยู่ จิตของคุณยังไม่ดับยังไม่สลาย คุณก็ต้องมี การขบคิด นะ เพราะงั้นอนาคตนี่มันจึงไปได้ถึง44ที่พระเจ้าตรัสรวมทิฏฐิ62เอาไว้ คิดในอดีตมันก็มีได้แค่18นะ อดีต18อนาคต44ทิฏฐิของคน ที่จะช่างคิดขนาดไหนพระเจ้าก็รวบรวมไว้แล้วมีแค่นั้น แม้จะคิดแล้วก็คนเข้าใจว่าก็เดี๋ยวนี้ก็เราปัจจุบันไงกำลังคิดตอนนี้ฟุ้งซ่านตอนนี้มันก็ปัจจุบัน ก็ปัจจุบันก็จริงอยู่แม้คุณตายไปแล้ว ก็มีปัจจุบันของตายไปแล้ว แต่มันไม่ได้อยู่ในภพของมนุษยชาติร่วมกับเขา คุณก็เพิ่งคุณเป็นคนเดียวเพราะฉะนั้นคุณคิดของคุณนั่นน่ะ ถ้ามันเป็นตัวทุกข์คุณก็จมอยู่ในนรก ความคิดของคุณคนเดียวนะ ถ้าคุณเป็นสวรรค์คุณก็ระเริงอยู่กับสวรรค์ แต่ทุกข์นั้นมันเป็นตัวหลัก ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป เพราะฉะนั้นคุณจะไปแข่งวิบากไปสู้กับวิบากกรรมวิบากที่เป็นสัจธรรมนั้นหรือวิสัยของ จิตวิญญาณ ของกรรมของวิบากกรรมคือกระทำในปัจจุบันวิบากคือผลที่ต่อละตกไว้กรรมเป็นอันทำ คุณทำปั๊บมีวิบากปุ๊บ มีผลปั๊บ นะ เพราะฉะนั้นถ้าดับเหตุ ไม่มีเหตุคุณก็อยู่ได้โดยที่เรียกว่าคุณรู้แล้วเหตุไม่ดีอย่าไปทำ คุณก็อยู่ได้เป็นผู้ปลอดภัย ไม่ทำเหตุชั่วเลยไม่ทำเหตุผิดเลย คุณก็ทำแต่เหตุดีเหตุดีคุณก็เหลือแต่ดีไปคุณก็ไม่มีนรก นี่คืออรหันต์อรหันต์ไม่มีนรกแล้วอย่างนี้เป็นต้น พอรู้แต่เหตุดี เหตุชั่ว แม้นิดแม้น้อยไม่ทำ ทำแต่เหตุดี มันก็เหลือผลถ้าคุณยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสารคุณยังไม่ถึงอรหันต์ปรินิพพานปริโยสารไม่ได้คุณก็ต้องต่อไปแต่คุณจะรู้ดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอรหันต์ ถึงอรหันต์ได้วิมุตติแล้วคุณ จะยังไม่ตายคุณก็ตอบพระภูมิอีกสูงสุดเป็นพระพุทธเจ้า อย่างอาตมานี่ทำมาจริง อาตมาจึงพูดความจริงมาตลอด เพราะอาตมารู้ว่าความจริงที่พูดที่ทำที่ทั้งพูดทั้งทำทั้งคิด กรรมเป็นอันทำทั้งนั้น ถ้ามันไปทำสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ดีมันก็เป็นอันทำและเป็นของเรา อาตมารู้แล้วคุณไม่รู้หรือไง รู้ได้เหมือนกันแต่คุณอดไม่ได้เท่านั้นอาตมาอดได้อาตมาไม่ทำ ไม่พูด มันผิดมันเป็นกรรมเป็นอันทำแล้วอาตมาจะสะสมไปอีกทำไม และอาตมาก็ไม่มีปัญหาด้วยถ้าอาตมาไม่ทำไม่พูด อาตมาก็ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน ถ้าทำแต่พูดอาตมาก็ได้แลกเปลี่ยน โลกเขาก็แลกเปลี่ยนเป็นวัตถุล้อมกลับ แต่อาตมานี่แลกเปลี่ยนกับคนอื่นที่ฟังและเขาได้และเขาก็ยอมรับ ผู้ที่มีกตัญญูกตเวทีก็ระลึกถึงคุณ อาตมาก็เท่านั้นเอง การระลึกถึงคุณของอาตมาอาตมาก็ไม่ได้ไปอยากได้อะไรมา มันเป็นคุณธรรมของคุณคุณระลึกถึงคุณกตัญญูกตเวทีมันเป็นธรรมะอันดี คุณก็มีไปสิ อาตมาเนี่ยพอตัวแล้ว เลี้ยงตนได้ไม่ต้องพึ่งคุณเอาอะไรมาให้ไม่ต้องให้ก็ได้ เพราะอาตมาพอตัวแล้ว ช่วยตัวเองรอดแล้ว แม้ทุกวันนี้อาตมาไม่ได้สร้างวัตถุ ใครจะไม่สร้างวัตถุให้พูดดีนักไม่ต้องให้นะวัตถุ อาตมาก็ไม่มีกิน จะมีกินอาตมาก็ต้องไปทำเอง ก็ต้องไปปลูกเองสร้างเองอีก แล้วก็อาตมาก็ว่าไม่มีปัญหาถ้าเผื่อว่าคนแอนตี้อาตมาหมดเลยไม่มีใครส่งให้กินเลยอาตมาก็ไปทำ ถ้าจะอยู่ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไรหรอกอาตมาไม่มีปัญหาเรื่องตายเรื่องเป็นอาตมา ตายก็ตายไป คนยุคนี้มันสอนไม่ได้แล้วมันปล่อยเราตาย สอนไปก็ไม่มีใครเอา ปล่อยให้เราตายจริงๆก็ต้องตายเพราะว่าสมควรแล้ว เพราะเราไม่มีใครยอมรับไม่เรื่องกันแล้วจะไม่ยอมรับเพราะว่าเราทำผิดแล้วคนก็บอยคอตเลยเขาก็ ตัดเราทิ้งเลยเหลือเราโดเดคนเดียว นะ หรือเราถูก แต่คนฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วคุณจะไปอยู่กับใครไปพูดกับใครพูดกับใครก็ไม่รู้เรื่อง และสิ่งที่จะพูดก็ต้องพูดสิ่งที่ดีที่สุดโลกุตระนี่แหละดีที่สุด ไม่งั้นก็โลกิยะที่ดี ก็ต้องเท่านั้น และอาตมาก็ว่าไม่ไหวหรอกโลกิยะสอนมันยังไงยังไงมันก็วนเวียน อาตมาก็เลิกสอนโลกิยะละ สอนแต่โลกุตระก็พอ เพราะมันเป็นสุดยอดของ คนมนุษย์ต้องได้โลกุตระ เมื่อได้โลกุตระแล้วคุณจะอยู่หรือคุณจะไม่อยู่ อะไรก็ได้ แล้วคุณก็รู้ดีรู้ชั่วทุกอย่างอย่าว่าแต่ดีชั่วที่เป็นโลกิยะ โลกุตระโลกิยะคุณก็รู้แล้ว แล้วคุณก็ไม่เอาแล้วโลกิยะดีๆชั่วๆเท่านั้น คนสอนดีๆชั่วๆมีตั้งเยอะมากมายในโลกิยะเป็นศาสดาก็สอนดีก็ชั่วเท่านั้นเอง เขาไม่ได้สอนเรื่องโลกุตระโลกิยะไม่ได้สอนเรื่องสุขเรื่องทุกข์ โลกุตระนี่คือเรื่องสุขเรื่องทุกข์ เป็นอริยสัจ ขอพระพุทธเจ้าตรัสรู้ จึงต้องขยายความอีกวันนี้ไม่ขยายอ่ะ เอาไว้ก่อน นะเอาผ่านอันนี้ก่อน ตกลงคุณ
วิมล
วิมลนี่บอกว่าจะเกิดมาไปอยู่ที่ไหนเขาสมมติว่า พระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นอรหันต์ถ้าจะเกิดอีก ยังไม่สลาย ร่างตายแล้วไม่สลายร่างเป็นดินน้ำไฟลมยังจะเกิดอีก
อยู่ที่ อยู่ที่
เขาก็สมมติเรียกว่าไปอยู่ดุสิต
ดุสิต
ดุสิตคืออะไรคือที่สงบ อยู่สงบสงบธรรมดาเท่านั้น แล้วถึงเวลาวาระเพราะว่ายังจะต้องตั้งจิตจะมาเกิดอีกเพราะพระโพธิสัตว์ตายก็อยู่ที่ ดุสิตทั้งนั้น ก็เป็นสมมุติ อยู่ที่ไหนยังไง อย่าคิดเลยมันอจินไตย คุณจะรู้ได้ไงคุณยังไม่ถึง ก็แดนสงบของท่านเป็นจิตของท่านก็อยู่ตรงนั้นนะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับสถานที่ไม่เกี่ยวกับภพชาติไม่เกี่ยวกับ อะไรความรู้สึกก็คือสงบ ความรู้สึกอะไร สงบว่างๆ ไม่มีไปไม่มีมาไม่มีบวกไม่มีลบนิ่งๆ
ดุสิตใครดุสิตมันใช่ไหมครับพ่อท่าน
ดุสิตใครดุสิตมัน
ครับ
แล้วไม่เกี่ยวกับใครแล้วคนเดาก็บอกว่าดุสิตมีเยอะแยะเลยแล้วก็คุยกันขมงชงเชง ก็เดากันไปนะ